แซ่บ แซ่บอีหลีบ่ได้เว้าเล่น เอ๊ะโอเคเอ๊ะโอเคโอเค Come on, girl. องุ่น องุ่นนี่ แซ่บมากนะคะเพื่อนๆค่ะ อร่อยค่ะ ลูกเล็กแต่ว่าหวาน หอมคล้ายๆแบบ candy crush ทำน้ำชา ก่อนจะออกไป ตกแต่ง ต้นคริสต์มาส บ่แม่นต้นคริสต์มาสค่ะ เสาหน้าบ้านนะคะ จะเอาโบไปผูกตามหน้าบ้านระเบียงหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวขอจิบชาร้อนๆชาเขียวร้อนๆก่อนแล้วก็ออกไป ตกแต่ง ต้นคริสต์มาสกันเนาะค่ะเนาะโอ้ยต้นคริสต์มาสอีกแล้วต้นคริสต์มาสบ่ได้แต่งค่ะ เดี๋ยวแต่งหน้าบ้านก่อนเดี๋ยววันไหนว่างๆจะพาเอาต้นคริสต์มาสมาลงตั้งในบ้านเนาะค่ะเนาะ แซ่บมากเลยค่ะ องุ่นดำ ปะทำน้ำชากันค่ะเนี่ย โอ้ยกุกกี้ก็ได้ แม่นหยังล่ะกุกกี้ นะ ชืดวืดชืดวืดแม่นหยังนะ กุกกี้ก็ได้ ชาเขียวร้อนๆ ก่อนออกไป ติดโบหน้าบ้านค่ะ กับบรรยากาศ บ่ค่อยหนาวค่ะวันนี้บรรยากาศบ่ค่อยหนาวนะคะแม่บ้านก็เลย ถือโอกาสจะออกไป ตกแต่งโบหน้าบ้านต้อนรับวันคริสต์มาสจะถึงเดือนหน้านี่ค่ะวันที่25นี่ก็วันคริสต์มาสแล้วเนาะ ชาเขียวยี่ห้อนี้แม่บ้านชอบดื่มมากนะคะเพื่อนๆค่ะเวลาอากาศหนาวๆเย็นๆนอกบ้าน เดี๋ยวแม่บ้านขอไปจิบน้ำชาแล้วก็ออกไปเจอกันหน้าบ้านกับแม่บ้านเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆที่รักค่ะ ดูน้องหมากุกกี้ ตามทุกที่เลยนะเพื่อนนี่ตามแม่บ้านทุกที่เลย โตแล้วค่ะ ตัวโตแล้วเห็นไหม หนูสวยไหมคะ กุกกี้สวยไหมคะ เฮ้ย <laughs> นี่ค่ะ องุ่นยี่ห้อนี้ค่ะ ที่แม่บ้านกินตะกี้เนี่ยเนาะค่ะเนาะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะยี่ห้อนี้แม่บ้านได้มาจาก Costco นะคะ ได้มาจาก Costco ค่ะ คล้ายๆแบบว่าแม่บ้านล้างเรียบร้อยแม่บ้านเอากระดาษรองไว้กลัวน้ำหยดเนาะค่ะเนาะ แซ่บมากค่ะ แต่ละ รุ่นเนาะค่ะองุ่นจะออกมาแต่ละรุ่นนี่ อร่อยบ่คือกันนะคะแซ่บบ่คือกัน อันนี้จะออกหวานๆหวานๆหอมคล้ายๆขนม แคนดี้คัทประมาณนี้ค่ะ หอมมากนะลิ้นชอบ น้ำชาร้อนๆชาเขียว นั่งอยู่หน้าคอม จิบกาแฟจิบกาแฟตอนเช้าๆตอนบ่ายๆมาก็จิบ ชาเขียว เดี๋ยวก็จะออกไปติดโบ เสาระเบียงหน้าบ้านรอวันคริสต์มาสอย่างที่แม่บ้านว่าเนาะค่ะเนาะ องุ่นเนี่ยค่ะ ผู้ใดอยู่แถวอเมริกาเนาะค่ะไปหาซื้อได้นะคะ ตามร้าน Costco ค่ะ มีขายทั่วไปค่ะ จะมาเป็นยวงเป็นยวงเป็นยวงสวยๆประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แซ่บ แซ่บอีหลีบ่ได้เว้าเล่น หอม สุดยอด กล่องนี้ก็9 เหรียญค่ะ บ่แพง9 เหรียญเอง ได้เยอะด้วย แซ่บด้วย กับน้ำชานี่แซ่บเป็นหยัง โอ้ย กินแล้วหยุดบ่ได้ องุ่นของแม่ลูก หนูกินบ่ได้นะ ของแม่ น้องหมามองว่าแม่กินองุ่นบ่ให้เพิ่นกิน โอ้ยปิดไว้ก่อนเดี๋ยวเพื่อนๆอยากกินด้วย อ่ะ อยากกินด้วยนะคะนะอ่ะ เดี๋ยวจะให้หยิบคนละลูกสองลูกอ่ะ หยิบเอาคนละลูกสองลูกด้วยค่ะเด้อ จะหยิบเอาเป็นยวงก็ได้ค่ะ ตามสบายค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะไปออกไปนอกบ้านกันเลยค่ะ ไปผูกโบ เสาหน้าบ้านกันค่ะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะ นั่งจิบชาเขียวนานไปหน่อย เสียแผนเลย ดูเนี่ยค่ะ ฝนลงเม็ดค่ะเฮ้ยค่ะ เบิ่งเอาติละเจ้า ฝนลงเม็ดค่ะ บ่ได้เว้าเล่นนะคะ เห็นไหม โอ้ย เสียแผน เสียแผน เสียแผนนะคะ วันนี้บ่ได้ ตกแต่งละค่ะ ระเบียงหน้าบ้าน เนี่ยลงเม็ดเลยค่ะกำลังลงเม็ดเลยฝน คึมคึม ฝนรินนิดๆนะคะเพื่อนๆค่ะบ่ได้พูดเล่นนะคะ ฝนลงเม็ดค่ะ เลยอดค่ะ เนี่ยครึ้มมาเลย โอ้ย แบบนี้ก็ เฮ็ดจั่งใดเนี่ย ว่าจะพาเพื่อนๆออกไปติดโบหน้าบ้าน มืดฝนมาค่ะ ฝนจะตกค่ะวันเนี้ย เนี่ยโบเนี่ยค่ะแม่บ้านเตรียมไว้แล้ว เลยบ่ได้ไปติดค่ะวันนี้ เดี๋ยววันไหนว่างๆ อากาศนอกบ้านดีๆ แม่บ้านจะพาออกไปแต่ง หน้าบ้านกันเนาะค่ะ วันนี้ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายๆค่ะว่าจะพาไปติดโบ ระเบียงหน้าบ้าน เตรียมต้อนรับวันคริสต์มาสว่าซั่น มืดฝนมาค่ะ เลยอดค่ะวันนี้ บ้านซื้อโบมาเตรียมไว้แต่แต่งแล้วค่ะ เอาวันหน้าก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันนี้ก็บ่ได้แต่งแล้วค่ะ ฝน กำลังจะมาค่ะ โอ้ย เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศแทนก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เดินออกไปดูบรรยากาศแทนค่ะ มืดครึ้มมาแบบนี้บ่อยาก อยู่นอกบ้านโดนค่ะ หนาว โอ้ย เนาะ เนี่ย ไป ไป ฝนตกรินแบบนี้ก็มา พาน้องหมาออกไปเดินแทนเอาค่ะ คักหลายก็ยังว่าก็ยังว่าก็ยังว่า ดูบรรยากาศชมบรรยากาศกับแม่บ้านกันแล้วกัน พาน้องหมาออกมาเดินแทนค่ะ ก่อนฝนจะลงเม็ดเยอะค่ะ เวลาฝนลงเม็ดเยอะๆแม่บ้านบ่ชอบออกมาเดินค่ะ ให้น้องหมาออกมาเดินคนเดียวก็บ่ได้นะคะ แม่บ้านกลัวเพิ่นวิ่งออกไป ทางอื่นค่ะ เพราะว่าแม่บ้านกำลังหัดเพิ่นอยู่ค่ะ แม่บ้านกำลังหัดให้เพิ่นรู้จัก ริมรั้วของตัวเองอยู่ค่ะ บรรยากาศหน้าหนาวก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะเนี่ยประมาณนี้เลย คุกกี้ come on ฝนจะลงเม็ดเยอะแล้วนะ เร็วๆเข้า พาน้องหมาออกมาเดินเข้าห้องน้ำดูบนยอดเขานะคะ ถ้า วันไหนอากาศดีๆท้องฟ้าบ่มืดครึ้มเนี่ยดูสวยมากนะคะยอดเขาตรงนั้นนะคะ มองเห็นริบลี่ริบลี่นะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักทุกผู้ทุกคนค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันไหนอากาศดีจะพา ตกแต่งระเบียงหน้าบ้านติดโบ ต้อนรับ วันคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวก็จะพาเอา ต้นคริสต์มาสลงมาตั้งด้วยค่ะปีนี้แม่บ้านยังทันได้เอาลงค่ะเพราะว่าเพิ่งผ่านพ้นงานวันเกิดของน้องณลินค่ะน้องณลินอยาก เชยชมตกแต่งลูกโป่งอันที่แม่บ้านเอาติด แต่งให้เพิ่นนะคะเพิ่นอยากเบิ่งอีก สักวันสองวันพุ่นน่ะจะค่อยเอาลงนะแม่พุ่นน่ะ อย่าเพิ่งเอาลงนะน้องหมาค่ะกินหญ้าแล้วทีนี้ กินหญ้าแล้ว อาหารก็ให้กินอยู่ตั้งเยอะ ชอบกินหญ้าเนาะเจ้าเอ้ย ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายไปอีหลีแล้วค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะกด thumb up ให้กับแม่บ้านอเมริกาด้วยค่ะ บ๊ายบายไปแล้วฝนเริ่มเม็ดแล้วฝนเริ่มย่อยลงมาเรื่อยๆแล้วค่ะเริ่มรินลงมาเรื่อยๆแล้วป้าน้องกุ๊กกี้ come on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  กุ๊กกี้แม่จะเปียกแม่ผมจะเปียก แม่ผมจะเปียกไปเร็วๆเข้า